ก็สวัสดีครับ อยู่ผมบราโอครับ วันนี้ผมจะพาไปรับไอเทมฟรีสองชิ้นนะครับ ซึ่งเป็นสองชิ้นที่ค่อนข้างจะเท่เลยนะครับสำหรับผม อ่าก่อนจะไปเริ่มนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กันก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สิ่งที่เราต้องทำในแบบนี้ครับ คือเก็บ อ่า กล่องกระดาษให้ครบ ยี่สิบ กล่องนะครับ เพื่อจะเอเพื่อจะได้รับไอเทมนะครับ เงื่อนไขของมัน โอเคครับ ในที่สุดผมก็หาอันสุดท้ายเจอนะครับ โอเค เรายังไม่ได้รับไอเทมตอนนี้นะครับ เราต้องเอาไอเทมลงไปแลกกับคุณผู้หญิงด้านล่างก่อนนะครับ นี่ คนนี้เลยนะครับ อ่าพอกดตัว E นะครับ ก็จะมีสองไอเทมที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดเลือกเอาเลยนะครับ สองอย่างนี้ กดเข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่ เราได้ไอเทมมาแล้วนะครับ นะครับ ไปดูในหน้าแต่งตัวเลยดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้ก็อยู่หน้าแต่งตัวแล้วนะครับ นี่เราได้ไอเทมสองชิ้นนี้มาแล้วนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และสิ่งที่สำคัญเลย กดแชร์ด้วยนะครับ เราจะไปด้วยกัน ยี่สิบ ซับเลย